กราบนมัสการค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะว่าซั่น
เจริญพร
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ชัดเจนดีป่ะค่ะอาจารย์เสียง
ชัดเจนอยู่
โอ้เพราะว่าตอนบางหนึ่งมันบ่ได้ยินเนาะแล้วก็เลยสายหลุด
เสียงรถกายดู
ตามโค้งสุดท้ายให้หน่อยว่าสัน FC ว่าค่ะอาจารย์
รัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวนะคะหนูเขียนแป๊บหนึ่ง
สรุป
ค่ะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันที่1 ธันวาเนาะ
1 ธันวา
ค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
วิ่งบน8
โอ้โหเสียงรถเสียงดัง วิ่งบน8ค่ะ
จับคู่
จับคู่บนนะคะ
บน08 80
โอ้เด็กน้องใจบุญ จับมาเลยตัวนี้80ค่ะ
81
81
83
โอ้83ดังดัง ค่ะ
แล้วก็85
85จะลอยลังบ่
อืม
ค่ะ
วงกลมไปที่81
81
81
85
85
ชุด3ตัว
3ตัวค่ะ
ค่ะ
085
085เหรอคะ
ใช่แล้ว
085
481
481
วงกลมไปที่085
085นี่ปีกายมันออกตัวนี้เนาะ850นี่เนาะ
อืม
ค่ะ วงกลมไปที่085 ค่ะอาจารย์
นี้ ใช่แล้ว ทีนี้ล่าง
ล่าง
วิ่ง3
ล่างวิ่ง3
จับคู่03
03
36
36
39
39
37
37
ตัวกัน
ค่ะ
16
16
11
11
ทีนี้วงกลมไปที่03
03ค่ะ วงกลมเม็ดเดียวเหรอคะอาจารย์
3
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ค่ะได้ยินแล้วค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นอืออะอะ
วงกลมไปที่03กับ37
03 กับ37ค่ะ
37
ไงเมื่อวานได้ลาวไหมเมื่อวาน
เมื่อวานหนูไปธุระในตัวอุดรมาไม่ทันเลยค่ะแต่ว่าของอาจารย์เข้าเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
มันออกอะไรเมื่อวาน
เข้า 88
มันออก 52
52
กับอะไรนะ288ใช่ไหมคะ
ใช่ เข้าตัวกันนะ
ค่ะก็ตัวกันของอาจารย์
ช่วงนี้
อะไรนะคะอาจารย์ ฮัลโหลค่ะ
สอบถึงวันที่2
หมอติดสอบ
ได้ยินบ่
อ๋ออาจารย์ติดสอบเนาะ
ติดสอบถึงวันที่2นั่นนะ
อ๋อ
เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะคำนวณเต็มที่
อ๋อ อาจารย์คะอาจารย์มั่นใจ
แต่อันนี
ไหมคะงวดนี้
้มั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว มั่นใจ 100%
อืม หนูก็ชอบอยู่นะ003นี่ชอบอยู่เนี่ย
ใช่
แต่05 ก็ชอบอาจารย์
น่าจะมาศูนย์นะวัน
05น่าจะมาได้ไหมคะงวดนี้ดับติดดับไหมคะ
05 05ไม่ติดดับ หลักศูนย์นะไม่ติดดับถ้าติดดับมันจะมี ที่06ไอ้06ไม่ใช่ ติดดับ009
อ๋อติดดับ09
ใช่ติดดับ09
09นี่มันออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้ว
ค่ะ ติดดับ09ตัวเดียวใช่ไหมคะถ้าติดศูนย์อาจารย์
ใช่
อ๋อ
ถ้าบนมันจะดับนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตำราก็เยอะแยะ
<laughs>
เปิดหาก่อน ติดดับติดดับบน6ติดดับ6
ค่ะ
ทุกหลัก
ค่ะ
จะปู่ชา
หลักร้อย ดับศูนย์
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปไปหาป๊าป๊าลูกไปไปไปพึ่งกับป๊าป๊า
ชอบนะไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่
รอได้ไหม
ลูกก็มากวนค่ะอาจารย์
ร้อยดับศูนย์เด้อ
หลักร้อยดับศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่
เงียบ
ฟังเนี่ย หลักร้อยดับศูนย์
ใช่
เอานั่งดีๆนั่งดีๆ
แล้ว
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ลูกนั่งดีๆฟัง คุยกับ FC ดีๆอย่าเสียงดัง
เงียบเงียบ
แค่นี้แหละ
ค่ะอาจารย์หลักร้อย ดับศูนย์ ใช่ไหมคะ
ใช่ หลักร้อยดับศูนย์
ค่ะ
ไอ้หลักสิบ9กับ6
หลักสิบ9กับ6
หน่วยด้วยนะ
ค่ะ10 หน่วยนะคะ
หน่วยก็ไม่มา
อ๋อ9กับ6
ใจล่างดับ6
ล่างดับ6เลย แต่อาจารย์มี36กับ
36เราก็ไม่ต้องเอาไง
อ๋อ
แต่มันชนดับไง
36กับ 16
ถึง ใช่
อ๋อมันชนดับเนาะ
ใช่แล้วอาจารย์ฝากเลขอาจารย์ฝัน ให้ FC ด้วย
ค่ะได้ค่ะ
อาจารย์ นอนฝันวันพระใหญ่อ่ะวันลอยกระทงอ่ะ
ค่ะ
ช่วงประมาณตี 5เลย ฝันว่าเขามา ห้องบอกไหม
เขามา
มาร้องบอก
เขามาห้องบอกเป็นโต
มาร้องบอกว่า แมนมาร้องบอกว่าหวยออกแล้ว
ค่ะ
แล้วปู่ก็ถามปู่อันถามเขาว่า หวยออกอะไร เขาก็บอกว่าเลขล่างออก74
อืม
เลขบน เลขบนออกอะไรเขาก็ว่าเลขบนนี่มันออกแล้วออก085
085 850
นี่แหละ แล้วก็ เลขขันน้ำมนต์
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ แต่ว่า085เราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะมันมีอยู่แล้วเนาะ เลขฝันอาจารย์ ก็คือ74ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
74ล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ เลขฝันเนาะ
เลขฝัน
โอ้
เลขขันน้ำมนต์371
เลขขันน้ำมนต์371ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
นี่
เลขธูป
มีเลขทูปด้วย เลขทูปตัวไหนคะ
147
147มาตรงกันพอดีเลย เลขทูป147
อันนี้เลขธูปจุด วันพระ
ลอยกระทง
ใช่
อืม
เมื่อตอนพระเล็กก็จุดก็ได้147
ค่ะ
แล้วก็พระใหญ่นี่ก็จุดได้147
ค่ะ
ทั้งสองธูปเลย
โอ้เสียงมาตะโกนบอกสุดยอดเลย
เสียงคนแก่นะ
ค่ะ
คนแก่เสียงผู้ชาย มาตะโกนบอกว่าเลขออกแล้ว อาจารย์ก็เลยถามเขาว่าเลขออกตัวไหน เขาว่าล่างออก74เลขบนออกอะไรล่ะอาจารย์ก็ถามอีกเขาก็บอกว่าเลขบนมันออก085
ค่ะ อืม085มา
แล้วอาจารย์ก็สะดุดตื่นมาเปิดโทรศัพท์ดู 5:45
อืมฝันตอนจะสว่างนะคะ
ใช่
อ๋อขอให้มาทีเถอะ085850เนี่ย เพราะว่า950มันอั้นไงอาจารย์
ใช่
ให้มา850 085อาจารย์นี่แหละ อ่า
มันคำนวณเยอะเดี๋ยว ให้อาจารย์คำนวณเดี๋ยว ดูเลขก่อนดูเลขว่าคำนวณสูตรไหนมันเข้าดีก็จะส่งให้สูตรนั้นไปก่อน
ค่ะ
ถ้าสูตรมันหลุด ภายใน3 งวดก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่
ค่ะ
อันนี้คือ ที่ปูให้สูตร สรุปนี่ไปคือ มันเป็นสูตรรวมที่จับดึงมาใส่กันที่ว่าดูแล้วมันชนกันเยอะ
ค่ะ อ่าโอเค
แต่ก็ให้ FC อ่ะเบาๆหน่อยนะนี่มันสัญจรนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่แน่นอนเลขสัญจรมัน คิดจะออก ของจังหวัดก็ออกคิดจะออกอะไรก็ออก
ใช่ค่ะอาจารย์
มันไม่เหมือนที่ออกที่กองฉลากของมัน
ค่ะ
อย่างนั้นอ่ะเรายังโอเคยังมั่นใจหน่อย
ค่ะ
แต่อันเนี้ย มันออกสัญจรมันก็มั่นใจอยู่แต่กลัวมันไม่เข้ากับเลขของเราที่คำนวณเพราะว่าเลขคำนวณเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่คำนวณ เกี่ยวกับสัญจรไง
แนวทางเนาะอาจารย์
มันคำนวณโดยตรงไง
ค่ะ โอเค
ก็เบาๆเล่นเบาๆหน่อย
ค่ะ งั้นพรุ่งนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงให้อาจารย์ไลน์บอกหรือว่าโทรหาหน่อยนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดี
ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์ โอเค งั้นก็จะ
ได้
รบกวนอาจารย์แค่นี้นะคะ
อาสาธุเจริญพ
ค่ะ
ค่
ร
สาธุ
ะ